สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวร์สาขาบางบัวทองค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่จี๊ดอยากจะมาแนะนำรถที่ขายดีที่สุดของนิสสันนะคะ ก็เป็นรถเก๋งนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถ New Almera Minor Change ของเรานี่เองนะคะ และรุ่นที่อยู่ข้างๆพี่จี๊ดก็คือรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ วี ค่ะนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และก็สีนี้เป็นสีออกใหม่ในปีนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าสี Grey Sky Pearl นะคะ จะมีเพิ่มค่าสีอีก หนึ่งหมื่น บาท และยังไม่พอค่ะ รถรุ่นนี้ของเรานะคะ จะมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาจากโรงงานนะคะ เรียกว่าชุด Ignite นั่นเองนะคะค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่จี๊ดจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ใช้เงินออกรถพร้อมชุดแต่ง Ignite แบบนี้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาพี่จี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถ New Almera คันนี้ของเรานะคะ ที่เป็น Minor Change เนี่ยมีเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้าตัวรถกันค่ะ อ่ามาดูเลยกระจังหน้านะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ กระจังหน้าของรุ่น Minor Change นะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะคะ พร้อมกับตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ และก็โลโก้ที่สำคัญเลยโลโก้ของนิสสันก็ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า แต่ตรงโลโก้ก็ยังมีตัว เรดาร์นะคะ ในเรื่องของการเตือนก่อนการชน และก็ระบบเบรกก่อนการชนก็ยังมีอยู่นะคะส่วนด้านล่างนะคะ เราจะให้เป็นสเกิร์ตนะคะ ที่เรียกว่าชุด Ignite นี่สเกิร์ตเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีดำนะคะ แบบสีตัวรถตัดสีดำแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะนะคะ ด้านข้างนะคะ เริ่มจากไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Signature Light แบบนี้นะคะ เวลากลางวันก็จะติดมองเห็นชัดเจนเวลารถสวนทางกันนะคะ อ่ามาดูที่ล้อยางกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแบบเดิมนะคะ เป็นล้ออัลลอยสีเงินนะคะ อันนี้จะเป็นขอบ สิบห้า นิ้วมาพร้อมยาง หนึ่งเก้าห้า แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ถ้าเกิดในโปรนี้พี่จี๊ดสามารถทำเป็นพ่นสีดำให้ได้นะคะ โอเค อ่าที่กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ แบบนี้เลย ส่วนด้านข้างที่ชายด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ที่ใช้สีเทานะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ คือสีตัวรถนั่นเองนะคะ ส่วนมือจับนะคะของเราก็จะมีปุ่ม Intelligent Key นะคะ คือปุ่มสีดำแบบนี้เลยนะคะ ที่จะช่วยให้เรากดเปิดปิดประตูได้โดยที่เราไม่ต้องใช้รีโมทเลยค่ะ มาดูที่ด้านท้าย ดูที่ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์แนบมาจากโรงงานนะคะ ในชุด Ignite แบบนี้สีดำด้วยนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แบบเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ส่วนสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตยาวมาเลยเป็นขึ้นรูปนะคะ ตัดด้วยตัวสีรถและก็สีดำ มีปลายท่อคู่ด้านกลางด้วยแบบนี้เลยค่ะ โอเค โลโก้ใหม่ที่พี่จี๊ดบอกพี่จี๊ดชอบนะคะ เพราะว่าโลโก้แบบนี้จะสวยดีนะคะ เป็นแบบใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะ มาดูภายในตัวรถกันนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านนะคะ จับกระชับมือแล้วก็สามารถ control ตัวรถได้ง่ายนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเราจะเป็นแบบหุ้มหนังด้วยนะคะ ปุ่มด้านซ้ายนะคะ จะเป็นตัว control เครื่องเสียงนะคะ เราก็ไม่ต้องเอื้อมมือไปที่วิทยุเพื่อปรับเปลี่ยนนะคะ เรา control ที่ตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ ส่วน ตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นโลโก้นิสสันตัวใหม่นะคะ ส่วนด้านขวานะคะก็จะเป็น Cruise Control นะคะ อันนี้จะล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็มีรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ แบบ Hand Free ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่กระจกมองหลังนะคะ กระจกมองหลังรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบไร้ขอบนะคะ จะมีความบางแล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และตั้งแต่ในรุ่น V ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ เรียกว่า เอส โอ เอส นะคะ ก็คือช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ติดตั้งบนเพดานหลังคาของรถแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะลูกค้า ค่ะ ก็จะต้องทำงานร่วมกับ แอปพลิเคชันของ Nissan Innovation Services นะคะ มาดูที่คอนโซลตัวรถนะคะ อันนี้นะคะ เดิมเนี่ยในรุ่น V ส่วนใหญ่เราจะเห็นนะคะ การบุหนังเนี่ยก็จะเป็นบุนุ่มสีเบจนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะในรุ่น Minor Change เนี่ยจะเป็นบุนุ่มสีน้ำเงินกรมท่านะคะ มาดูที่วิทยุกันค่ะ วิทยุจะเป็น แปด นิ้วนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ แล้วก็ตัววิทยุเนี่ยก็จะแสดงนะคะ ตัวกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ ด้วยนะคะ แอร์นะคะก็จะเป็น แอร์ Auto นะคะ อุณหภูมิก็ขึ้นลงแบบบ้านได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะลูกค้าด้านล่างตรงนี้ใต้แอร์นะคะ เราจะมีตัว ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะคะ ก็คือ Wireless Charger นั่นเองนะคะ มีกดปุ่มสตาร์ทตรงด้านนี้นะคะ ตรงหน้าคันเกียร์ แล้วก็เกียร์ของเราก็เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะลูกค้า อ่าและเบาะของเราค่ะ จะเป็นเบาะผ้าลายใหม่เลยแบบนี้นะคะ สีดำตัดสีกรมท่าแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ เบาะเป็นลายใหม่สวยงามมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ได้ชมตัวรถทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเจ้านิสสัน ALMERA Minorchange ไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดก็แนะนำนะคะในเรื่องของโปรโมชั่นก่อนนะคะ ก็คือใช้เงินดาวน์ออกรถพร้อมชุดสเกิร์ตของ Ignite แบบนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พี่จี๊ดหวังว่ารถรุ่นนี้ของเรานะคะ จะตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มองหา Eco Car และได้ความประหยัดและได้ความแรงนะคะ feeling ขับเนี่ยจะเหมือนรถ พันห้าร้อย พันหกร้อย เลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรหาพี่จี๊ดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามโปรโมชั่นอื่นๆในรถรุ่นอื่นก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าที่ดูในช่อง YouTube พี่จี๊ดขายดีนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จี๊ดทำคลิปนะคะ ดีๆออกมาให้ลูกค้าชมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ